เจ็บแต่จบ ซาร่าโฮเหตุปล่อยมือเต้ย 14 ปีคือคนที่ใช่ อยากให้เจอสิ่งที่ดี โมเมนต์ไม่ตลกของสาวสวยสายฮาอารมณ์ดี ซาร่า นลิน โฮเลอร์ เปิดใจกับเจนนิเฟอร์ คิมในเจ๊คิ้มกินรอบวง เผยถึงเรื่องราวความรักกับเต้ย ธโนทัยว่า ความรักเป็นสิ่งสวยงามมากๆ เรามีโมเมนต์ดีๆด้วยกันเยอะมาก จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าความรักคือการเสียสละบางอย่าง มันคือการแตกเพื่อต่อ เหมือนเชือกจะขาดแล้ว ถ้าดึงต่อไปยังไงมันก็ขาด ค่อยๆผ่อนลงหน่อยให้ต่างคนได้ไปใช้ชีวิตที่ตัวเองรักและชอบจริงๆ เพราะเราคบกันมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นแฟนคนแรกของหนูด้วย 14 ปี ถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ที่ปล่อยมือจากเชือกสองข้างเลย ซาร่ากล่าวว่าไม่มีเหตุผลเลย มันเกิดขึ้นเร็วมาก หนูเป็นคนเริ่มบอก ก่อนหน้านั้นเราได้มีการคุยกันอยู่แล้ว ก็ต่างทำโน่นนี่ มีงานที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบ ไม่ค่อยได้เจอกัน เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบคนรักแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนเพื่อน ณ วันหนึ่งที่ความสัมพันธ์เราต้องโตขึ้น เป็นครอบครัว หนูก็คิดเยอะเมื่อถามว่าเราคาดหวังตัวเขาว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือมองว่า 14 ปีเรามองว่าเขาไม่ใช่แล้ว ซาร่ากล่าวว่าความคาดหวังก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่การจะใช่หรือไม่ใช่ ให้คำตอบไม่ได้ เพราะเขาคือคนที่ใช่มาตลอด 14 ปี เขาเป็นคนแรกในชีวิตของการมีแฟน สองครอบครัวก็รู้จักเราทั้งสองคน วันหนึ่งที่เราอาจจะเหนื่อยบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็เลยพัก พอพักปุ๊บเราได้เห็นเขาทำในสิ่งที่อยากทำ แต่ติดอะไรบางอย่าง ติดห่วงติดอะไร เราก็เหมือนอยากทำอะไรบางอย่าง ติดซึ่งกันและกัน ถามว่าทำไมไปด้วยกันไม่ได้ เมื่อมากัน 14 ปีแล้ว ซาร่าบอกว่าอาจเป็นด้วยเพราะไลฟ์สไตล์ของเรา จริงอยู่เราชอบอะไรเหมือนกัน แต่ความคิดทัศนคติบางอย่างยังไม่สอดคล้องกัน การได้เรียนรู้ชีวิตทำให้เรามีมุมมองโต เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกันทั้งคู่ วันหนึ่งเราจะมารวมตัวหรือประกอบตัวเข้ามาใหม่ คิดว่าอะไรที่มันแตก ถ้าวันหนึ่งมันซ่อมได้ มันจะแข็งแกร่งขึ้น เราจะไม่ทิ้งมันอีก ถามว่าวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกไหม ซาร่ากล่าวว่า ณ ตอนนี้ก็คิดอยู่แล้ว ก็เลยเสียใจ งงว่าเป็นฝ่ายบอกเลิกแต่เสียใจ ซาร่ากล่าวว่าอยากให้ทั้งคู่มีสิ่งที่ดีกว่า ความหวังดีหนูมีให้เต็มๆอยู่แล้ว หนูไม่ทิ้ง อยากให้เขาได้ดี ถามว่าเราบอกว่าเราต่อติดกับเขาเสมอ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไปต่อติดกับคนอื่นในเวลาที่ไม่ถึงปี เราจะยินดีกับเขาไหม ซาร่ากล่าวว่ายินดีด้วย หนูจะไม่เสียใจ ถ้าเป็นสิ่งที่เขามีความสุขอยู่ตรงนั้น หนูก็ต้อง move on เลิกเสียใจ จะบอกคนที่มีปัญหาความรักให้เข้มแข็งยังไง ซาร่าบอกว่าทุกคนมีความทุกข์อยู่แล้ว มันคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ทุกข์ ได้เรียนรู้ก็ดี สุขได้เรียนรู้ก็ดี ก่อนที่ซาร่าจะร่ำไห้หนัก ขณะร้องเพลงแอบดีของสแตมอภิวัตร จนเจนนิเฟอร์คิมก็อดน้ำตาไหลตามไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด